ส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ ประจำวันที่ 26 มีนาคม 2557 นะคะอนุพันธ์เด่นวันนี้เรายังคงเลือกตัว Set 50 Index Futures อยู่นะคะ ก็มองว่ามีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นต่อเนื่องนะคะลุ้นทดสอบ 920 จุดนะคะ ตัว Set 50 เมื่อวานนี้ย่อตัวลงไปนะคะ แต่ว่าก็ยังสามารถยืนเหนือ 905 จุดได้นะคะ ก่อนที่จะมีการดีดตัวกลับขึ้นไปตามแรงซื้อของหุ้น Big Cap นะคะของนักลงทุนในประเทศนะคะทำให้ภาพกลับมาเป็นเชิงบวกอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าปัญหาความขัดแย้งทางด้านการเมืองเนี่ยน่าจะมีความยืดเยื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะประเด็นการเลือกตั้งที่คู่แข่ง ที่คู่ขัดแย้งเนี่ยมีจุดยืนที่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งทางฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการการปฏิรูปทางการเมืองก่อนนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องการการเลือกตั้งนะคะทำให้เป็นเรื่องที่ยากที่จะมีการตกลงกันได้นะคะ ก็จะเป็นปัจจัยที่ตลาดรับรู้ไปพอสมควรแล้วนะคะ ส่วนปัจจัยระยะสั้นอื่นๆเนี่ยคงจะต้องจับตาดูตัวเลข การค้าของไทยวันนี้นะคะ โดยเฉพาะตัวเลขส่งออกนะคะ ว่าจะได้รับอานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกตามที่ตลาดคาดการณ์กันไว้หรือไม่นะคะ ส่วนตลาดภูมิภาคเช้านี้ได้รับแรงหนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่สดใสนะคะ ทั้งในส่วนของความเชื่อมั่นผู้บริโภคและยอดขายบ้านใหม่ทำให้น่าจะเป็นแรงหนุนต่อดัชนีได้บ้างนะคะ ในขณะที่แรงซื้อต่างชาติดูแผ่วลงนะคะ โดยเฉพาะ volume ที่หดหายไป แต่ก็ยังมองว่ามีแรงซื้อในประเทศเข้ามาประคองไว้นะคะ ในช่วงย่อตัวจึงมองว่าตัว S50H14 น่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ และมีโอกาสขึ้นทดสอบ 920 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ ถ้าตัว S50H14 ดีดตัวขึ้นผ่าน 917 จุด ให้ลองตามนะคะ ตัดขาดทุนหากลงต่ำกว่าระดับ 910 จุดนะคะ แต่ถ้ายังไม่ผ่านระดับดังกล่าวเนี่ย ให้ wait and see ไปก่อนค่ะ ปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ